Thesaban Tambon Chalong มี Thana เป็นนิติบุคคล และเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่ตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติสภาตำบล และองค์การบริหารส่วนตำบล พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ซึ่งกระทรวงมหาดไทย ได้จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สอง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด และยก Thana เป็น Thesaban Tambon Chalong เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มีพื้นที่รับผิดชอบทั้งหมด ยี่สิบห้า ตารางกิโลเมตร อาณาเขต ทิศเหนือ จดตำบลวิชิต อำเภอเมืองภูเก็ต จังหวัดภูเก็ต ทิศใต้ จดตำบลราวัย อำเภอเมืองภูเก็ต จังหวัดภูเก็ต ทิศตะวันออก จดอ่าวฉลอง ทิศตะวันตก จดตำบลกะรน อำเภอเมืองภูเก็ต จังหวัดภูเก็ต การคมนาคมขนส่ง ทางบกและทางน้ำ ทางบกใช้เส้นทางสายหลักสองสาย คือถนนเจ้าฟ้าตะวันตก และเจ้าฟ้าตะวันออก ทางน้ำเป็นเส้นทางสำหรับการท่องเที่ยวตามเกาะต่างๆ การไฟฟ้า ไฟฟ้าทั้งหมด มาจากแหล่งผลิตไฟฟ้าพลังน้ำเขื่อนรัชประภา จังหวัดสุราษฎร์ธานี ทุกครัวเรือนมีไฟฟ้าใช้อย่างทั่วถึง การประปา ใช้น้ำประปาจากสองแหล่ง คือเขื่อนบางวาด การประปาส่วนภูมิภาค และประปาตำบลฉลอง ประชากรประมาณร้อยละห้าสิบ ประกอบอาชีพค้าขาย ร้อยละสี่สิบ ประกอบอาชีพรับจ้างทั่วไป ร้อยละสิบ ประกอบอาชีพทางการเกษตร ด้านสังคม ประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ ประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นที่สำคัญ ได้แก่ ประเพณีถือศีลกินผัก ประเพณีสวดกลางบ้าน และงานประจำปีวัดฉลองเป็นต้น โครงสร้างองค์กร Thesaban Tambon Chalong บริหารงานโดย นายสำราญจินดาพล นายกเทศมนตรี
กับผมนายสำราญจินดาพล ในฐานะนายกเทศมนตรีตำบลฉลอง ได้กำหนดนโยบาย และการบริหารงาน ของ Thesaban Tambon Chalong โดยยึดมั่นในการปกครองระบบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และประชาชนมีส่วนร่วมในการปกครองดังนี้คือ หนึ่ง ด้านการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน สอง ด้านการพัฒนาคนสังคม และส่งเสริมคุณภาพชีวิต สาม ด้านการศึกษา สี่ ด้านการพัฒนาเศรษฐกิจและการท่องเที่ยว ห้า ด้านการพัฒนาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม หก ด้านการพัฒนาด้านการเมืองและการบริหาร เจ็ด ด้านการพัฒนาเทคโนโลยีและสารสนเทศ และ แปด ด้านการพัฒนาด้านสาธารณสุข และนโยบายสำคัญที่จะเกิดขึ้นในเร็วนี้ ก็คือ หนึ่ง การสร้างโรงพยาบาลบริเวณห้าแยกฉลอง สอง การสร้างสวนสาธารณะ สาม การผลักดันแก้ปัญหาการจราจรบริเวณห้าแยกฉลอง ซึ่งทุกนโยบาย กับผมต้องการสร้างตำบลฉลองให้เป็นตำบลฉลองที่น่าอยู่ คู่คุณธรรม และกับผมหวังว่าในอนาคตข้างหน้า Thesaban Tambon Chalong จะสามารถเติบโตขยายเป็นเทศบาลเมืองต่อไป
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววริธยาบุญยรัตน์ รองปลัดเทศบาล รักษาราชการแทนปลัด Thesaban Tambon Chalong ค่ะ โครงสร้างของ Thesaban Tambon Chalong นะคะ ส่วนราชการที่ปฏิบัติงานใน Thesaban Tambon Chalong เนี่ยมีทั้งหมดหนึ่งสำนักและก็หกกองค่ะ โดยประกอบไปด้วย หนึ่ง สำนักปลัดเทศบาลนะคะ สอง กองคลังค่ะ สาม กองสาธารณสุข สี่ กองช่าง ห้า กองสวัสดิการสังคม หก กองการศึกษา เจ็ด กองการเกษตรค่ะ Thesaban Tambon Chalong ในการทำงานของข้าราชการนะคะ ทุกคนมีความมุ่งมั่นในการปฏิบัติหน้าที่ เพื่อจะช่วยพัฒนาองค์กรคือ Thesaban Tambon Chalong นี้นะคะ ให้เป็นเมืองที่น่าอยู่ ที่สามารถจะพัฒนาให้ชาวตำบลฉลองมีความสุข ให้สมกับคำกล่าวที่ได้พูดว่าฉลองน่าอยู่คู่คุณธรรมค่ะ
รองนายกเทศมนตรี นายเชษฐนาศักดิ์ลูกจันทร์
กับผมนายเชษฐนาศักดิ์ลูกจันทร์รองนายกเทศมนตรีตำบลฉลอง ซึ่งได้รับมอบหมายให้ดูแลกองช่าง และก็สำนักปลัด กองช่างก็คือหนึ่งได้รับหมายหน้าที่นี้เกี่ยวกับถนนคูคลอง คูระบายน้ำแล้วก็แสงสว่างแล้วก็น้ำประปา ในส่วนที่สองก็คือสำนักปลัดคือเป็นผู้ดูแลในส่วนของสำนักงานและก็งานพิธีต่างๆ ทั่วไปนะครับใน ของ Thesaban Tambon Chalong ซึ่งงานเหล่านี้ก็มีบรรเทาสาธารณภัยด้วยในกองสำนักปลัดก็เกี่ยวกับเรื่องของอัคคีภัยและก็อุทกภัยต่างๆ ครับซึ่งมีเกิดขึ้นบ่อยครั้งในตรงนี้ซึ่งกับผมในนามของรองนายกเทศมนตรีตำบลฉลองซึ่งได้รับมอบหมายหน้าที่ในส่วนสองสองกองกองที่รับผิดชอบนี้กับผมก็ขอดูแลให้รับประโยชน์สูงสุดให้แก่ตำบลฉลองครับ
สถานที่ท่องเที่ยวในเขต Thesaban Tambon Chalong มีทั้งสถานที่ที่เป็นธรรมชาติ และสถานที่สำคัญทางวัฒนธรรมท้องถิ่นและสิ่งก่อสร้าง ได้แก่ วัดชัยธารารามหรือวัดฉลอง ซึ่งเป็นวัดประจำจังหวัดภูเก็ตศาลเจ้ากวนอู ศาลเจ้าซอยตาเอียด อ่าวป่าลาย วัดศรีละสุภาราม วัดลัทธิวนาราม ท่าเทียบเรือเพื่อการท่องเที่ยวอ่าวฉลอง สวนสัตว์ภูเก็ต เอกชน สวนนกภูเก็ต เอกชน สวนพฤกษชาติเอกชน สยามซาฟารี เอกชน เป็นต้น รองนายกเทศมนตรี นายธนง องค์สันติภาพ
กับผมนายธนงองค์สันติภาพรองนายกเทศมนตรีได้รับผิดชอบดูแลกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมและกองสวัสดิการสังคมในส่วนของกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมมีภาระงานมากมายอาทิเช่น งานรักษาความสะอาดขยะมูลฝอย งานโรคระบาดเกี่ยวกับไข้มาลาเรียไข้เลือดออกงานส่งเสริมสุขภาพมีโครงการฉลองแคร์ดูแล ห่วงใยใส่ใจถึงบ้าน ในส่วนของกองสวัสดิการเกี่ยวข้องกับผู้ด้อยโอกาสผู้พิการและผู้สูงอายุ ให้การอบรม ส่งเสริมอาชีพและสันทนาการ ผมมีความตั้งใจในการทำงานเพื่อความสุขของพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลฉลองทุกท่านครับ
นายสนกรโลแก้ว เลขานุการนายกเทศมนตรี นายสุวิทย์ว่องไว ที่ปรึกษานายกเทศมนตรี นายธนง ตโนด ประธานสภา นายประสิทธิ์ พรหมแก้ว รองประธานสภา นายวิชัย ฤทธิสืบ เลขานุการสภา สมาชิกสภาเทศบาล นายนิคม ประทีปณถลาง นายคมสัน ศรีสกุลวรไทย นายสมโมทหอมจันทร์ นายสุครีพดีมั่น นายวรชาไฝงาม นายสยมภูจิตอำนวย นายสรันเทวบุตร นายสุภวัฒน์กันคุณลักษณ์ นางนงครานตโนด Thesaban Tambon Chalong พร้อมแล้วที่จะก้าวเข้าสู่ความสำเร็จเพื่อการบริการประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทันท่วงที เข้าถึงการแก้ไขปัญหาได้ตรงความต้องการ และนำพาพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งประวัติศาสตร์แห่งนี้ให้เป็น ฉลองน่าอยู่คู่คุณธรรม